ตอนนี้เวลาประมาณ 4 โมงแลงของวันที่ 3 มกราคม ลมกำลังทยอยเดินทางมา กำลังจะเป็นลมสีเขียว ได้ทำการทดสอบ ตัวนี้เป็นขนาด 2 เมตร ซึ่งปกติเธอจะใส่สนูน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 2 ขีด บาดนี้เห็นว่าช่วงกลางคืนเบิดคืน คืนนี้จะเป็นลมเหลือง หรือว่าลมนรกจักหน่อย เลยทำการเสริมกงกลาง เสริมปีกเพื่อความแข็งแรง ด้านใต้ด้านบน ปรากฏว่าสนู 2 ขีดที่เคยใส่น้ำหนักบ่พอ ทำให้เธอแซวหน้าแซวหลัง หัวปักลง เลยเอาไม้มาใส่ว่าหั่นนี่ ไม้ นี่ ไม้ใส่นี่เป็นน้ำหนักขีดหนึ่ง รวมแล้วเทิงสนูนี่อยู่ที่ประมาณ 3 ขีด ปรากฏว่าลมแฮงขึ้นได้อยู่ นิ่งอยู่ แต่ว่าลมอ่อนนี่สิเอาหัวหย่อนนิดๆ ว่าหั่นนี่ก็ใส่หัวเจอเริกเจิกวีวีลงมา หักลง เกือบเป็นสนูหัก นี่ สนูใบตาล โอ้ สนูก้านตาล ก้านยาว เสียงไว ถืกใจซุมสายจวด นี่ เสียงไวถืกใจซุมสายจวด แต่ว่าปล่อยบ่ทันได้พอคาว มันคือสิฟุยไวแท้ล่ะ นี่ เบิ่งสภาพอาการตอนนี้ เพื่อว่ามื้ออื่นเช้าจะมาทำการพิสูจน์ว่าเปิ้นสนูจะยังอยู่ตามปกติหรือไม่ ในค่ำคืนนี้ ผ่านคืนแห่งโหดร้ายไปได้หรือไม่ สมรภูมิเดือดมื้อแลง เคยปล่อยเปิ้นก้านตาลข้ามคืนเปิ้นหนึ่ง ปรากฏว่าเปิ้นดีๆ ที่ขัดเรียบๆ นี่ มันจะเป็นเส้นฟุยขึ้นแนวนี้นะ นี่ มันจะเป็นเส้นเป็นหมอย โอ้ ขออภัย <laughs> มันเป็นเส้นเป็นย่องฟูขึ้นหมดจังซี่นะ จนได้เอาไฟลนออก เว้าได้หนึ่งก็คือหมอยหั่นล่ะ <laughs> หมอยเด็กน้อย <laughs> หมอยผู้ใหญ่ <laughs> นี่ เดี๋ยวทำการปล่อยจักหน่อยนี่ ไปดู ไป แล้วเนอะ กระตุก กระตุก กระตุกเสือกแน่ กระตุกเสือกแน่ <laughs> กระตุกเสือกแน่ กระตุกเสือกแน่ ดีดเสือก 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 หลังจากดามปีกใหม่นี่ เป็นทรงสิอยากเอาใจยากจักหน่อยบาดนี้ เพื่อป้องกันลมนรกมื้อแลง ปกติเธอจะบ่สามารถผ่านลมเขียวแก่ไปได้ เพราะเธอจะปีกแหวลงข้างเดียว แล้วก็เอียงแทะแลแทะแลลงก็ลงเลยนะ ก็เลยทำการเอาไม้ดามปีกใต้ปีกเทิง แล้วก็เป็นทรงสิอยากขึ้นยากๆ บาดนี้ นี่ เป็นทรงสิรวยลายรวยลาย ซึ่งปกติลมส่ำนี่โยนขึ้นมันก็ขึ้นนะ แล้วบาดนี้ก็เลยจักมันเป็นนำอันใดล่ะ มันอยากแซว บัดยามดึงลงจังซี่ล่ะ ลงมาใกล้สิฮอดนี่ แซวหน้าแซวหลังแล้วหัวปักกิริกีลง ฮะ โลด เอ้า มันคือบ่ไล่เสียกใส่ล่ะบักโด่ง เอ้า นั่น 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 ลงมาอีกแล้วนี่ <laughs> โอ้ย เป็นนำหยังบาดนี่ เดี๋ยว ได้ทำการหยับเคราให้ตั้งขึ้นอีก ลืมคาวไปว่ามื้อลมแฮงแต่สุดก่อนนั่น ปรับเคราให้มันนอนลงอะนะ มันก็เลยอยากแหมบจักหน่อยบาดนี้ เลยปรับให้มันตั้งอีกจักหน่อยเบิ่งบาดนี้ ซั่นตั๊วล่ะ ดามเพิ่นใหม่เพิ่นอยากเอาใจยากกันตั๊วล่ะ ก็เพื่อว่าอยากให้เธอสู้กับลมนรกแตกมื้อแลงนี่ล่ะ ปกติเธอบ่สามารถที่สู้ได้ ต่อกรได้นะ เลยดามให้ อยากลองฟังเบิ่งสนูก้านตาลมื้อแลงสิมุมคืนบ่ เปิ้นสิเป็นจั่งใด จะแตก จะขาด จะฉีก จะพัง ชำรุดเสียหาย เป็นประการใด เพื่อเก็บไว้ซึ่งข้อมูล แก่ผู้ที่กำลังศึกษาค้นคว้า ผู้ที่กำลังสนใจอยากสิไปปั๊มต้นตาลมาเฮ็ดซื้อเฮ็ดขาย <laughs> มื้ออื่นรู้ผลกันอย่างแน่นอน ไปแต่คราวเดียวไปไหน วีวีลงพุ้นอะ ปลายไผ่พุ้นอะ กำลังนั่งฟังสนูก้านตาลอยู่ว่าซั่น โอ้ย มันคือสิกวนแท้เหรอ มันคือเวียนใส่ปิดส่งท้ายแท้หึ ค้างใส่บ่ค้าง ค้างปลายยูคาหม่องกอไผ่ต้นเก่านี่ สองให้มีเมียนสมสมองหึ กำลังนั่งฟังสนูดีๆ อยู่ มาหยัง ดึงเสียกลง ม้วนคอลงมาพายตัวย่ำมันกันเนาะ ว่าหยังไง เอาบ่ได้ก็ถึงปลายยูคาพุ้นน่ะ กำลังพากันนั่งฟังสนูคราวหนึ่งว่าซั่น กำลังสิคุยกัน ได้ยินแต่ตื้อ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 ลงมา วีวีจักจกโทรศัพท์นำก็บ่ทัน เป็น นี่จั่งได๋เอาละบาดนี้ หึ ต้องให้แท้ หึ เวียนแท้ เวียนแท้เนาะ พุ้นน่ะ เรื่องปลายยูคาพุ้น ลองดึงให้มันติงมึง เออ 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 เอา ดึงมึง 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 เออ นั่น นั่น เอากันนะ ดึงมันลงมานี่ มันก็ กูพาย่ำมันกันนะ หมุนเข้าไปกอไผ่ต้นเก่านี่ หมุนเข้าไป มันยังไง มึงคือจังให้มึงอยากขึ้นกอไผ่บ่ เอาซะบ่ หึ เป๋มึงซะบ่ หึ กูบ่ย่านเสียบตีนเมียนมึง มึงอยากอยู่บ่ เฮ็ดเขาตั้งอยู่มันก็ได้ อายบ้านอายเมืองเขาบ่ พุ้นน่ะ ดวงนั้นก็ปิ้นความปิ้นหงายอยู่พุ้น พุ้น ลงแล้ว <laughs> กำลังคุยกับหมอแลนอยู่ว่าหั่นนี่ ได้ยินตึ๊ดๆๆๆ จกโทรศัพท์ถ่ายนำก็ว่าทัน วีวีลงพุ้นน่ะ ปลายยูคาพุ้น โอ้ย พร้าอีโต้กูก็เอามานำอยู่ตั๊ว เงียนแม่งซะบ่ เอาซะบ่ สิฟันถิ่มก็สิบ่ได้ปล่อย มันสิปิดฤดูกาลเนาะ คันบ่ว่าสนูก้านตาล อยากฟังสนูก้านตาลนี่ เมี้ยนมึงแล้ว เอา หางก็ขาด เพราะหางโด่งว่านี่ พุ้นน่ะ หางขาดคาปลายไผ่กับปานนั้น <laughs> มึงมาเวียนแต่กอไผ่กกเก่าเสียหน่อยเนาะ <laughs> มาสูนแฮงถึง กูบ่เคยสูนแฮงปานนี้เทื่อกับบ่าวนี่ เอามา <laughs> กูสิอดสาปล่อยมึงอีกจักเทื่อ ถ้ามึงบ่ขึ้นนะมึง กูสิสุมมึงใส่นี่ล่ะมึง <laughs> เฮ็ดเขามึงตั้งอีกเบิ่ง ถ้ามึงยังเสียนิสัยอีก เมี้ยนมึงแท้ๆ มึงบ่ มึงไปเกิดไปคานมึง เบิ่งเขาก็ไปที่ละปานนี่ล่ะ นี่ นี่เขา นี่ มันสิให้เอาลงมาพี้บ่ มันเป็นจั่งใดวะ <laughs> ตักกลับลงมาหน้าตาเสย บ่อายบ้านอายเมืองเขา <laughs> อากเลยหมู <laughs> สูนแฮงถึง กำลังสิส่งข้อความไปหาบักรถว่าปล่อยแล้วเด้อ สนูก้านตาลว่าซั่น บ่ทันได้ส่งฮอดข้อความ กำลังพิมพ์อยู่ ได้ยินแต่ตึ๊ดๆๆๆ ห้วย มันคือลงมา <laughs> จกโทรศัพท์นำก็บ่ทันได้วีวีลงมานี่ มันสิมาเข้ากอไผ่ต้นเก่าแล้วนี่ ต้นที่ตัดเอาอันสนูก้านตาลนี่ หรือมันสิลงมาสิ เป้าบอกว่าเอาต้นนี่มันจั่งเสียงดี <laughs> สูนแฮงซะเนาะ ถ้ามันตะงับอีกเทื่อหนึ่งก็บ่ได้เอามันไว้แท้ๆ สิสุมให้พี่ให้น้องมึงคักๆ เดี๋ยวเฮ็ดเขามันตั้งใหม่ก่อน มันสิหนักพอไม้ไปแค่ส่ำไม้แก้งก้นเขานี่บ่ น้อยเดียวนี่บ่มันหนัก บัดใส่ให้มันขีดหนึ่งบ่ มันก็ยังขึ้นไปได้อยู่ คือบ่เป็นหยัง อันนี้ขึ้นไปสุดๆ แล้วตะงับลงมาบัดนี้แหม เอ้
เขานั่งโพด
ว่าเขานั่งตั๊วมันแฮ่งสิบ่ขึ้น เขานั่งมันบ่ค่อยขึ้นเด้ เขานั่ง เขานั่งมันขึ้นบ่อันนี้ เขาลอยแต่มันตะงับ เบิ่ง ลองปล่อยบ่ใส่ตัวนี้ลองเบิ่งวะ มันดง เอาแต่ตัวนี้ลอง
ได้คือกัน
เห็นบ่ เอา บ่ใส่ตัวนี้ลองเบิ่ง นี่ ลองเบิ่ง ยั่ว โยนมันขึ้นไปอีกเบิ่งกันนะบาดนี้ บาดนี้บ่ใส่ไม้หัวบาดนี้ บ่ใส่ไม้หัว เอาแต่สนูอย่างเดียว สิเป็นจั่งใดบาดนี้ ปีกมันหลังจากดามปีกแล้วนี่ มันอยากเป็นปีกที่เวอๆ ตึงเคิงจักหน่อยนะ มันก็เลย ลมส่ำหนึ่งก็เลยบ่อยากอยู่ปานใดนะ ปกตินี่ปีกมันสิอ่อน ว่าย้านลมแฮงมื้อแลงมันก็เลยดามปีก ผิดบักเก่งแก่เก่งยันเลยบาดนี้ เสียกก็ว่ามันเล็งใส่คักอยู่สุดก็ 1 กิโล ยังวีวีลงมา เวียนจะมาใส่มาสุดกอไผ่คือเก่า ยับไปผูกพุ้น พุ้นน่ะ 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 ต้นยูคาไกลๆ พุ้นก็ปานวัดไว้ พุ้น หมอนั่นกำลังไล่เสียกใส่อยู่ พุ้น ปานวัดไว้ ได้มาลงกอไผ่คือเก่าอันนี้ เป็นทรงอยากบ่ขึ้นซะแล้วบาดนี้ โอ้ เป็นทรงที่ปีกแข็งๆ บาดนี้ พึ่งเงิบ พึ่งเงิบ โอ้ย ได้ฟังบ่น้อ สนูก้านตาลพี่น้องเอ้ย เอา รอเบิ่งอาการมันซะก่อน มันสิเป็นลักษณะแบบใด ถ้ามันบ่ถืกใจแล้วกูฟันแท้ๆ ม่วนสูนแฮงเขาโลด ลงมา ลงมาอีก มึงย่านถืกพร้า มึงต่ำลงมาลูก ขึ้นไปมันก่อนนะ มึงเป็นจังได ได้ทำการเอาไม้ใส่คือเก่า ถ่วงหัวคือเก่า ตัวน้อยๆ คอรอนั่น แล้วก็เอาตีนเหยียบปีกไว้ ดัดปีกให้มันโก่งจักหน่อย เฮ็ดเคราให้มันตั้งอีกจักหน่อย มันคือมักหัวหย่อนดีแท้ ปรากฏว่าบาดนี้กำลังทำการสู้ลมตึงเคิงตึงเคิงขึ้นไป คือแล้วบาดนี้ คือแล้ว คือแล้ว ขึ้นจังซี่ก็ใจดีใจงามอยู่นั่นล่ะ <laughs> รอดพร้าอีโต้ไปได้มื้อนี้ <laughs> ตัวนี้ขนาด 2 เมตร บุดหวิดพร้าอีโต้มาได้ ถ้าบ่เอาพร้าอีโต้มาคู่กันเลยสิบ่ขึ้น นี่ หมังมันไว้แล้วนี่ หมายหัวไว้แล้ว <laughs> อีกดวงหนึ่งบาดนี้ นี่ ดวงนี่ ดวงขนาดเมตร ขนาดเมตร 30 ปกติเธอจะใส่สนูขนาดเมตร 80 นะ เอาสนู คันสนูเมตร 30 ใส่เข้าไป สนูก้านตาล ปรากฏว่านี่ละ ความเบาหัวก็จะอยู่ประมาณนี้ละ ใส่ละ ไปใส่ละ บ่แม่นลงอีกแล้วบ่ นี่ถ้าผู้ใดอยากได้สูตรว่าว สูตรว่าวส่าย ส่ายไปส่ายมาลักษณะแบบนี้ คันผู้ใดอยากได้ก็ลองลดน้ำหนักหัวลง นี่ ถ้าน้ำหนักหัวเบาก็จะเป็นลักษณะในการส่ายแบบนี้ละ ผู้ลางคนก็ว่า โอ้ย จะแม่นงามคัก จะแม่นประทับใจคัก จะแม่นลีลาสวยงามเหลือเกินพุ้นน่ะ ว่ามีขี้ไก่เดือนตายแดด <laughs> <laughs> ซักว่าแม่นขี้ไก่เดือนถืกเหยียบเกียร์โลด นี่ มันสิส่ายแบบนี้ ทางนี้ว่าบ่งามหูงามตาละ คันนิ่งคือจั่งดวงที่วุดวิด คันพร้าอีโต้คือดวงนี่ นี่ คันเที่ยงจุโก้คือดวงนี่ล่ะ มักหลายอะนะ นี่ ตัวนี้คือน้ำหนักหัวพอดี นี่ลักษณะอาการแซวนี่ก็คือ คันไผอยากได้สูตรนี่ก็คือให้ลดน้ำหนักของสนูลง ถ้าสนูเบาในมาตรฐานที่พอสมควร บ่ให้หัวมันสักลง บ่ให้มันเจิดตีลังกาลงหมุนจั่งซี้นะ มันก็สิแซว มันก็สิส่ายเป็นลักษณะแบบนี้ล่ะ นี่ เป็นคล้ายๆ งู คล้ายๆ ฮวกนี่ นี่ก็สิส่ายอยู่แบบนี้ล่ะ ถ้าเบาโพดบาดสิหมุนในบาดนี่ หมุนตีเป็นวงกว้างๆ หมุนหมุนหมุนลงมาจั่งซี้นะ ก็มีอยู่แค่นี้ล่ะ ถ้าอยากได้ว่าวเบาหัวเฮ็ดแนวใดก็คือ ชั่งน้ำหนักเอา กาน้ำหนักเอา ถ้าว่าวนิ่งเฮาก็ลดน้ำหนักคันสนูลง จนอยู่ในส่วนที่เฮาต้องการ มันส่ายอยู่จนกว่าสิได้ระดับการส่ายที่เฮาต้องการ เฮาจั่งเอาคันสนูน้ำหนักส่ำนั้นนะ เอาว่าขึ้นแล้ว วันที่ 3 ตอนเย็น พุ้นตะเว็นสิตกดินแล้ว จัดเบิดคืนมื้อนี้ เฮ้ย รอรับลมนรกแตก ค่ำคืนแห่งความหฤหรส <laughs> เกียบได้ฟันพร้าอีโต้ เกียบมันได้สุม <laughs> ยังเหลือว่าวเด้าดวงหนึ่งเฮ็ดไว้น่ะ ถ้ามึงบ่เด้า มึงตาย <laughs> ว่าวเด้าเฮ็ดไว้แล้ว ถ้ามึงบ่เด้าสมคำล่ำลือแล้วก็มึงสุม พร้าอีโต้ย่ำมนๆ แล้วก็สิสุมมานี่ <laughs> ไปแล้ว เสียขาด เป็นหยังคือเสียขาดล่ะพ่อ เสียขาด เสียขาด ใช่ล่ะ ใช่ล่ะ พุ้นน่ะ เสียขาดไปวีวีเลยพุ้นน่ะ พุ้นไปเลย เสียขาด มันเป็นหยังจั่งขาด ลมคือจั่งบ่แฮง ขาดยาวเลย เกือบจำเลยพุ้นน่ะ ปลิวไปเรื่อยๆ ค่อยเคลื่อนตามลมเข้าปลายไม้ไปแล้ว โอ้ย พุ้นล่ะ คุ้มน้ำแล้วพ่อเอ้ย โอ้ย เฮ้ย ขาดจนจำ <laughs> กำลังว่าสิย่างไปเอาลงว่าซั่น มันเป็นหยังมันคือเอียงมาทางนี้ว่าซั่น แล่นหาทางข้างโคกๆ โคกๆ ไปนี่ คุบนำก็บ่ทัน โอ้ย ตายห่าละบาดนี้ โอ้ย ยาก ลมมามื้อสุดท้ายก็มีแต่แนวแท้เนาะ อันนั้นก็บ่ทันขึ้นอยู่ อีแกกเพิ่นก็ได้ หัวกินหัวขวมไปนำกันอยู่นี่ล่ะ กำลังย่างมาฮอดเคิ่งทางว่ามันเป็นหยังมันคือเอียงข้างเดียว ซั่นว่าสิมาไล่ลงแล้วก็หยับสนูไปใหม่ เห็นแต่ว่าเสียกแล่นผ่าป่าเฟียงแคกๆ แคกๆ แคกๆ ไป โอ้ย จกโทรศัพท์ถ่ายนำก็บ่ทัน ขาดเกือบจำหม่องผูก นี่ นี่เสือก นี่ไปนี่ เหลืออยู่หม่องผูกนี่ประมาณ โอ้ย บ่ถึง 20 เมตร โอ้ย เป็นหยังน้อบาด เชือกใหม่ๆ อยู่เด้ เฮาก็ซื้อมา พันปล่อยจักเทื่อ ผีหลอยมาตัดอีกบ่เหรอ จังไห้แท้ผีนี่ เมื่อคืนนี่หลอกแล้วว่ามีลมผี มื้อนี้มาตัดเชือกบ่ มึงสิสังไห้ <laughs> นี่เอิ้นผีจังไรตัวแนวนี่ ขาดเกือบจำหม่องผูก ขาดออกประมาณ 30 เมตร นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปนำก่อน โอ้ย มันเป็นท้าวปิ่นทองกับแก้วหน้าม้าแท้เนาะ บาดนี้นำหาบ่าว <laughs>